ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู ผู้เข้ารับการประเมิน นางสาวรัชนีวรรณ สุวรรณชัยรบ ตำแหน่งครู สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ มีการสร้างและพัฒนาหลักสูตร ร่วมกับผู้บริหารและคณะครูในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา วิเคราะห์หลักสูตร นำไปสู่การจัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ สร้างห้องเรียนออนไลน์ Google Site รูปแบบการเรียนรู้ที่น่าสนใจ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ มีการพัฒนาสื่อเทคโนโลยี โดยการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ห้องเรียนออนไลน์ เพื่อเป็นช่องทางให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลา รวมถึงการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อและเทคโนโลยีที่เหมาะสมต่อผู้เรียน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม และนำผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรม พัฒนาคุณภาพผู้เรียนดังนี้ โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการเสริมทักษะการเรียนรู้ พิชิตคะแนนเอ็นเน็ต โครงการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ระดับอำเภอ และระดับจังหวัดจากผลการปฏิบัติงาน ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลการตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ระดับจังหวัดดังนี้ ระดับประถมศึกษาได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ด้านที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน บริหารจัดการข้อมูลในระบบสารสนเทศอย่างถูกต้อง โดยใช้ระบบออนไลน์ การตรวจสอบข้อมูลการลงทะเบียนเรียน ตรวจสอบผลการเรียน รวมถึงการสร้างห้องเรียนออนไลน์ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา มีการดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยการเยี่ยมบ้านนักศึกษา การประสานนักศึกษา ผ่านระบบออนไลน์ ร่วมปฏิบัติงานวิชาการ และงานอื่น ๆ ของสถานศึกษาอย่างสร้างสรรค์ เข้าร่วมประชุมร่วมกับบุคลากร สกรระดับอำเภออากาศอำนวย อย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ โดยการเข้าร่วมกิจกรรมดังนี้ การอบรมโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา จังหวัดสกลนคร การอบรมให้ความรู้ด้านการเงิน กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ พศ 2518 การประชุมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาศักยภาพการวิจัย และพัฒนาการส่งเสริมการเรียนรู้ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีงบประมาณ พศ 2518 โครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร สู่ความเข้าใจมาตรฐานการศึกษา และระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน และผู้ที่เกี่ยวข้องตามยุทธศาสตร์ ด้านการเงิน และพัสดุ ประจำปีงบประมาณ พศ 2518 โครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ ด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI จัดโดยกลุ่มสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ กลุ่มสนม และมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยการเข้าร่วมกิจกรรมดังนี้ เข้าร่วมศึกษาดูงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ณ โรงเรียนพลงามศึกษา ร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากสกรระดับอำเภอโคกศรีสุพรรณ โดยร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ร่วมเป็นคณะทำงาน พัฒนาหลักสูตรส่งเสริมการศึกษา ตามโครงการคลังความรู้ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ตลอดชีวิต Thailand Soft Power ปีงบประมาณ 2568 การประชุมเชิงปฏิบัติการ ติดตามความก้าวหน้า และประเมินผลการจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาศักยภาพครู ยุคดิจิทัลด้วยปัญญาประดิษฐ์ จากความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน ส่งผลให้ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ประเภทข้าราชการครูดีเด่น ระดับจังหวัด และรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 2 ระดับกลุ่มสนม ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย ค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน สาระทักษะการเรียนรู้ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเพิ่มขึ้น ในปีงบประมาณ พศ 2518 เมื่อเทียบกับปีงบประมาณ 2517 ผลการดำเนินงาน ค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน ในปีงบประมาณ 2517 มีคะแนนเฉลี่ย 33.55 และปีงบประมาณ 2518 มีคะแนนเฉลี่ย 34.30 ซึ่งเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับปีงบประมาณ 2517 ปฏิบัติได้สูงกว่าระดับการปฏิบัติที่คาดหวัง ผู้เข้ารับการประเมิน มีความมุ่งมั่นและตั้งใจในการพัฒนางาน เพื่อนำไปสู่การสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้สืบต่อไป